ที่ฮักปีนี้เฮาสิได้เฮ็ดกันอยู่หวา
เฮ็ดอิหยังอะ
เฮ็ดคือเขาเฮ็ดนั่นแด้
เฮ็ดแนวนั้นน่ะเฮ็ดได้แท้
เฮามื้อนั้นน่ะพาเฮาไปเด้อ
เอ้าไปไสล่ะ
ไปลอยกระทงคือเขาคนมีคู่เด้
เอ้าคิดว่าเฮ็ดอันนั้นน่ะ
อ้าวเฮ็ดอันเลยอีอะ
เอ้าคิดว่าเฮ็ดอันนั้นน่ะ
เฮาว่าไปลอยกระทงซื่อๆได้บ่แม่นไปเฮ็ดอันนั้น
เอ้าบ่มีเงินนะ
นั่นๆๆที่ฮักพาเฮาไปนะ
บ่มีเงินไปนะ ปีหน้ากันนะ
นั่นๆๆที่ฮักพาเฮาไปนะใกล้สิฮอดละ
เอ้าบ่มีเงินนะ ปีหน้ากันนะ
ปีนี้นะ ใกล้สิฮอดละ
บ่บ่ไปบ่มีเงินไป บ่มีเงินไปละ เอาซิมาละ
เฮ็ดหยังอยู่เสี่ยว
นั่ง
นั่งลิ้นปะ มื้อนี้เฮ็ดหยัง ว่านั่งเศร้าแท้
เศร้าก็คือบ่เศร้า
เป็นหยังเศร้าแท้
แฟนบ่อยากพาไปลอยกระทง
เออเนาะใกล้สิฮอมือไปลอยกระทงเด้อเนาะ
อืม
แฟนเจ้าเดพาเจ้าไปวะ
เศร้าว่าบ่มีเงิน
เจ้าว่าบ่มีเงิน
ปีหน้าก่อน
อู้ ใกล้สิฮอละสิท่าปีหน้าเฮ็ดหยัง
ก็ยาก
อย่าเนาะหาผู้ใหม่ไหม หาผู้ใหม่เขาก็สิพาไปหา
แท้หวะ
เออ
พาไปไหม
เนาะไปเขาสิพาไปหาแฟนไป เขาสิพาเจ้าไปหาแฟนเด้อ เออเสี่ยวผู้นั้นแหละผู้นั้นอยู่หันแหละ
ผู้นั้นหวะ
เออไอ้ผู้นั้นแหละมีเงินก็ไปเขาสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งไกลๆกันไหม ไอ้ไอ้เอามานี่ดูเขาพาผู้สาวมาหาไอ้เอามานี่ดู
เอ้าแม่นไผน่ะ
เออมื้อนี้เขาพาผู้สาวมาหาผู้จัดบ่ะ
อ้าวคือแฟนเก่าค่อย
เออเพิ่นเก่าเจ้า เออ
เฮ้ยคนนี้อ่ะ
เป็นหยัง
เฮงบ่มีเงิน
เฮงบ่มีเงิน คิดว่ามีเงินบ่มีเงินนะสิ
เป็นแม่นะ
สิเอาอยู่บ่
บ่บ่
บ่เอาอ่ะ
คิดว่าผู้สาวใหม่มาหา
อ้าวเฮาก็บ่ฮู้ว่าแม่นเจ้า
เอ้าซั่นน่ะมาหาเฮ็ดหยัง
อ้าวหมู่เฮาพาเฮามาหาผัวใหม่น่ะ
เอ้าเจ้านี่น่ะหาแต่ แฟนใหม่ตลอดเนาะ
อู้สนาย่าซะไอเขาสิไปหาผู้แม่ย่าซะไป
คนนี้ก็บอก
อู้ก็ได้เนาะ อู้ย่าซะเสี่ยวสิไปหาผู้มือ
เอาเสี่ยวเจ้านี่น่ะพาไปหาแฟนใหม่คือไปเจอคนเก่าเฮงบ่มีเงินเฮงไอ
เอาผู้นั้นมันแฟนเก่าเจ้าอ่ะ
เออก็แม่นละบ่
เออค่อยก็บ่ฮู้ว่าแฟนเก่าเจ้า
อื ม
ย่าซะเขาสิไปหาผู้ใหม่ให้
เจ้าบ่ได้เรื่องค่อยสิไปหาเอง
เอาเนี่ยค่อยบ่ฮู้ค่อยสิพาไป
เอา บ่บ่บ่
เอาเจอกันเท่านั้นนะเสี่ยวบ๊ายบายไปละ
ค่อยสิไปเอง
โอ้เสี่ยวนี่ก็ได้นะ
หาแฟนผู้เลยผู้บ่มีเงิน อย่าละ มือลอยกระทงสิมาฮอดละก็ใกล้สิมาฮอดละบ่มีคู่ไปนำเขา อย่าได้แฟนรวยๆเด้คือบ่มี
เฮาน่ะทุกข์ก็ทุกข์ เฮาน่ะสิมีเงินพาผู้สาวไปลอยกระทงอยู่ว่ะ อืมมื้อลอยกระทงสิมาฮอดละเฮ็ดเส้นเด้